ข้อแขนเรียกว่ามวย ลงกับสิ้นลงกับ
สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องตีก็ยังอยู่ที่งานรำบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
ขอบคุณครับและ ท่านจะกลับหลังหัน
งานพิธีจัดขึ้นเมื่อวันที่
เพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจผู้แสดงทั้ง
สิบสองนะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ทุกคน
สี่ร้อยกว่าท่านครับ
มีนางรำเข้าร่วมกันจาก สิบหก อำเภอนะคะ จาก สิบหก อำเภอ ซึ่ง
ขอบคุณคุณพิมพาพรสิริศิลปินเจ้าของผลงานเพลงน้ำตาเมียซาตริ
มีแต่คนสวยๆงามๆใส่ ผ้าถุงใส่เสื้อ ไหมสวยงามมีแต่คนสวยๆงามๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณรุจิลาพยาแลเจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองคำพระราชทานลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล
ทุกคนวันนี้อู้มีสื่อใหญ่ๆต่างๆต่างก็มาให้ความสนใจนะคะ
คุณสนธิชาติประสานสาย เสี่ยวอี้เจ้าของกีตาร์อี้เพลงเพื่อชีวิต
และยังมี เรียกว่า โซพิเศษอีกนะคะ ทุกคนวันนี้
คุณประกาศสินตั้งคงปลัดเทศบาลตำบลลาดใหญ่
น้องตีรอชมโซพิเศษเลยนะคะทุกคนคือ
ครูสุพลชัยรัตนโชติครูน้อย
อ่าเป็นโซที่เพิ่นเรียกว่ารำมวยไทยอะค่ะทุกคนน้องตีเองเคยเห็นในทีวีแบบ
ครูนวัฒครูโรงเรียนนวัตกรรมศิลปศาสตร์นุสรณ์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
สวยงามอลังการมากๆเนาะทุกคน วันนี้น้องตีเองเลยนั่งรอเลยนะคะนั่งรอรอชม
คุณนิธิไตรยศศิลปินผู้กำกับการแสดง คุณเพลินพรมแดงอาจารย์สงเคราะห์สมรรถภาพงศ์
โซรำมวยไทยนะคะ รำมวยไทยที่เห็น
คุณมนตรีสวงทองสุพลชัยรัตนโชติ
เห็นเคยเห็นแต่ในทีวีโทรทัศน์เนาะ อันนี้วันนี้น้องตีได้มาสัมผัสเอง วันนี้น้องตีจะ รอชมให้ได้หลังจากเพิ่น
ตัวเลขที่ผมพูดไปสี่ร้อยกว่าท่าน
อ่ากราบไหว้เจ้าพ่อพญาแลเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็จะเริ่มพิธีรำ
ผมพูดเพียงปลายตัวเลข
มวยไทยนะคะ
แต่ตัวเลขต้น
แล้วก็เราก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อรอชมบรรยากาศในการรำมวยไทยวันนี้ว่าจะ
ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าท่านครับ ขอบคุณด้วยความเคารพครับ
ยิ่งใหญ่อลังการและงดงามขนาดไหนนะคะจากเด็กๆนักเรียนนะคะทุกคน
เราจะแยกแถวก็ต่อเมื่อเรากลับหลังหันไหว้เจ้าพ่ออีกครั้ง
จากโรงเรียนอยู่ที่
สามสี่
ชัยภูมินะคะ โอเคค่ะ
สาธุ
ติดตามชมกันต่อไปได้เลยค่ะ
ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลสุคนขอ ให้เจ้าพ่อคุ้มครองดูแลปกปักรักษาให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขนลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลครับ และลูกหลานจะกลับหลังหันเพื่อที่จะเข้าสู่ที่ตั้งเดิม และจะได้ชมการแสดงในชุดต่อไป เชิญครับลูกหลานที่ชมและให้กำลังใจปรบมืออีกครั้งดังๆให้กับท่านแหวนรองอธิการบดีมาก
นักศึกษาเราชาวชัยภูมิค่ะจากวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิที่จะทำการแสดงในชุดถัดไปนะคะขออนุญาตพื้นที่นี้เพื่อการแสดงในช่วงพิธีเปิดก่อนสักครู่ค่ะ นะคะ อันนี้นะ
อลังการแท้ว่า เอาเข้าไปถ่ายข้างในได้อยู่
เอาตู้ ปั้นมัด ตะโกนครับ รับศึก สู้ เอาตู้ นั่งคุกเข่า สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวชัยภูมิ ลูกหลาน เจ้าพ่อพญาแลผมสมศักดิ์สิงห์ชัชวาล อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ของสมาคมมวยโลกตอนนี้สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติชัยภูมิ นำโดยดรพิทักษ์วงแหวนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเกตชัยภูมิ ได้นำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติชัยภูมิ มารำถวายมวยรำมวย กับมวย ไทยก็หลุด เป็นนักสู้สู้ไทยแต่บางหลัง เตะมวยเสียมวยจีนเพื่อมวยไทย เตะฝรั่งชอบพม่า เจ้า ย่อก็ยอม ตัวเล็กๆมีที่ร่างกาย สมเป็นชาย ภาคมวยไทย มวยแปลว่าผูก ผูกที่หนึ่งได้แก่ ผูกศีรษะ เรียกว่ามงคล ผูกข้อให้เป็นมงคล ผูกที่สอง ผูกข้อแขนเรียกว่าผ้าตะเกียบ ผูกมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สามผูกมือ หรือการพันมือ ลักษณะการพันมือก็จงบอกถึงจุดกำเนิดของมวย พันขึ้นแขนเรียกว่ามวยราช เลยข้อมือขึ้นมาที่มือเรียกว่ามวยพระนคร พันเฉพาะ ข้อแขนเรียกว่ามวยจุฬา และสุดท้าย ผูกจิตผูกใจ การที่ครูบาอาจารย์จะทำนั้น ก็ย่อมรู้ว่า ศิษย์คนไหนย่อมได้รั การถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์อันทรงคุณค่ายิ่งสืบไป ดังคำกรว่า หากความรู้ที่กูมี มึงไม่มีอย่าเอา ศาสตร์ศิลป์อันก่อนเก่า ถ้าต่อสู้คนแสนดี หากพวกทั้งธานิน แม้ไปสิ้นคนมีสี ให้ความรู้ที่กูมี จงดับสิ้นลงกับกู ทิศที่หนึ่งว่า ถวายบังคม ต่อโต๊ะลางป่า หนุมานส่งลา ลงมือทิศที่สอง ว่า ถวายบังคม ช้าง ลงมือทิศที่สาม ว่า ถวายบังคม หงเหิน ลงมือทิศที่สี่ ว่า ถวายบังคม พระรามแสงสอน ต้น ไหว้ นั่งคุกเข่า นั่งพับเพียบ กราบลง ขอเสียงปรบมือให้กับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเขตชัยภูมินะครับ ขอบคุณครับผม
งดงามมากๆเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งการแสดงค่ะรำมวยไทยโบราณโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรพิทักษ์วงแหวนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิค่ะ
ลูกหลานยืนขึ้นได้แล้ว พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ที่ใช่พร้อมที่จะส่งกำลังใจ วิทยาเขต นี่วิทยาเขตแห่งชาติครับ.